ว้ายบอกเคนเร็วเร็วบอกเคนโดดลงเลยเร็วเร็ว
ตัวเท่าแมวเลย
หนู นี่นี่บอกเคนอันนี้อันนี้บอกเคน
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะจมน้ำ
พี่น้องลอยน้ำ
สวัสดีครับก็ผมบ่าวเคนสาวติ๊กอีสานพอกะเทินครับ สวัสดียามเย็นครับพี่น้อง
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
พาสติ๊กกับน้องอันดามาไต้เขียดน้อย เขียดน้อยหรือเขียดกระป๋อง
นี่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 บอกเคนนี่
อืมพี่น้อง
นี่นี่อยู่ใต้ใบไม้นี่ใต้หญ้านี่
นี่ดิ
นี่นี่อ่าตามันฮึบยังยังบ่หลายปานไหนเนาะน้ำเพิ่งเริ่มแห้ง
จ้า แต่ก็พอได้จับอยู่เนาะ
พอได้จับ
กระปิดเดียว
อืม
เขียดน้อยลูกมันใหญ่ทำนี่แหละ
เห็นเห็นบ่
พี่น้องเจ็บ
อ่า
มานอนดาใส่ขวดไว้ ปุ๋ม
นี่นี่ลูกเอานะนี่นี่ลูกจับดูโชว์ฝีมือดูฮึบฮึบ
เงียบ
นี
นี่่เสร็จมับ
ตายมับเลย
กันมับเลย
มาเจออีกแล้ว
อืมติดเจอแล้วพี่น้อง
อืม
นี่นี่นอนได้นอนได้
เดี๋ยวลูก
นอนได้เขียดโม่ใหญ่
จับไป
นี่ดินี่นี่พยานเห็นแน่เห็นนะเห็นแน่เห็นยัง
ไปตามโคมพออยู่
นี่ นี่พระโคโอ้ยอันดาลายตาเพราะอะไรเนี่ย
เอาเร็ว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 หนึ่งสองสาม
ตบเลย
เอาได้ไหม
ไม่ย่านไป
เอาไหมพ่อจับเร็ว
บ่ยามัน หนึ่งสองสามมับ
โอ้ยหันหน้าไปแล้ว
มับ
มับพุ่นดิพุ่นดิ
เอาได้ลูกเอามันไปมือที่ใกล้อยู่แล้ว
มับท่านนะอืมแก้มือให้น้องอันดา นี่อันดาก็ได้บะเขียนน้อย นี่ดิ
ติดเลยไม่ทับอยู่มันไปเลยไปเลย
ตัว ตัวที่มันรอดจากน้องอันดาไป
เร่งมาจับกันกัน
เอาตัวนี้ก่อนยิกมันขึ้นมา
มันอยู่ใต้ใบไม้มันหนีบมันไว้
ลงไป นี่นี่นี่น้องนะเขียดน้อย
ขีดตัวเมื่อกี้เดี๋ยวมันเดือดตัวเมื่อกี้
นี่ดิเขียดน้อยพี่น้องน้อยๆนี่
ปิด
ปึ๊บ
ไปถึงงามพอดีเลยก็บิดเอาไว้นี่ให้น้ำแห้ง
นี่
เกาท้องให้มัน
นี่นี่น้องนะนะนะ
กระป๋องเขียดน้อย
มับอืม
ไม่ปลอดภัย
เพื่อความปลอดภัย หาต่อหาต่อ
เปิด ไปได้
กันพลาดวะ
กันพลาดมานายวะ
ทำแม่ดิมับงาน
ดีแม่ก็ได้แล้วผม
สองตัวละน้องด้านนี่นี่ตัวบางใหญ่นี่ จับให้ได้เด้ออืมโอ้ไวขนาด
จับมันเลย เข้าไปง่ายไปแล้ว
เลย มันรักเขียดโม่บะ
อืม เขียดน้อย
เขียดน้อย มันขึ้นไปสิโคกๆเลยแท้
ร้อยแปดเลย
บิดเต็มกำลัง
หาต่อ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 เธอแน่นอนนะนี่พากันเดินหาน้ำ
อุ้ย
ดินแห้งๆดินแตดๆให้ดิ
เฮ้ยนี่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 
ตัวใหญ่อันดาไหม
ไปที่มัน
ฮะเขาจับให้กระดาษเอาเอาโคมนี้อืมนี่นะ
ตกมัน
มับอืม
นั่นเดี๋ยวติ๊กก็ได้ติมับ
กระจุย
บ้า
ให้หายากอยู่
นี่เขาได้เขียดหมู
กับเขียนน้อยๆ
เขียดหมู
อีกเจออีกเจออีกเจออีกปุ๊บอืม
เอาไปให้แม่ใส่แล้ว
ไม่พลาด ไม่พลาด
ขึ้นมันยังบ่แตกที
ดินยังบ่แตกแหงปานใดเนาะ ดิน
ตรงไหน
ดินแตกกว่านี้แห้งแห้งสิหลายกว่านี้
อืมมันมักอยู่ในเหนงบนดินแตกระเหงค่ะ
มาหากันต่อครับ มีกบอยู่บ่นี่กบต้องไปเบิ่งทางคลองพุ่นเนาะสติ๊กเนาะ
เอาไหนไหนเราสมมา
มันคุบเอา
กระโดดเลย
คุบเอาคือเก่าอยู่แหละเนาะธรรมดาคุบปั๊บเนาะหาต่อครับโอ้ทางนี้ทางนี้หลายบ่นี่ หลายบ่นอนดาได้จักโตแล้วโอ้ตุบตับตุบตับอยู่แท้ปั๊บ
ฮะมันได้สอง
นอนดาได้จักโตสอง
จับทันหมดลูก
โอ้ยกันท่านมันดีใส่ขวดแล้ว
ดูในขา
เขย่าลูก นี่นี่ยังอีกตัวหนึ่งนี่มันลี่อยู่นี่อันดานี่นี่นี่มันลี่อยู่นี่เห็นไหมเอาไหมฮะเอา
มันมันถือหนีบคออยู่
เอาขวดมาให้แม่
มันถึงหนีบคออยู่
ไม่ได้แล้ว
ฮะนะ
ที่ได้จับไหมแหน่
ตัวกระปุดกระปิด
ที่ได้พออ่อมอยู่บะ
มันเป็นใหญ่จะเครือ
โอ้ อะใช่
อ่อมเขียดน้อย
ดี
โอ้เขียดโม่ใหญ่อันตาติ๊ก
สิได้
นั่นดิ
จับแม่โอเคนั่นแม่นกว่า
นี่บ่
แม่น
อืมพี่น้อง
ติ๊กคือซ้ำกับน้องอันดาแหละ
มับ
นั่นทันบ่
ท่านนะบ่พลาดจักโตเลย จักโตแล้วพอจับสามสี่โตสามโตสี่โต
สาม ตัวใหญ่สามตัว
อืม
มับอืม
นั่นนั่นมับเลย
เสียงมับแสดงว่า ได้ ถ้าเสียงโอ้ยแสดงว่าไป
ไม่ดี
ไหน เอาเลย
คิด
มับมันดี
เอ๊ะเอ๊ะ
โอ้
เข้าไปหน้าได้ด้วย
บ่ทัน เพิ่นจับได้อยู่ แต่ตอนเพิ่นที่จับหำ
บอกเป็น
เอาขึ้นจากดินหาเอ็ดบ่เป็น
ว่าต้องใช้นิ้วใดจับเนาะ
อื้อหือ
เรียนรู้กันไปลูก เดี๋ยวก็เก่ง
ไปหาต่อลูก ดีตัวบางใหญ่เลยลูก นี่อยู่ข้างในนี่นี่ที่ทันมันอยู่บ่ล่ะฮึบมันดีทันทัน
เห็นปะ
ทันทันตัวบางใหญ่
ได้หัวปลีเห็น
อืมโอ้ยหลุดมือ
ดีดีดี
สองโตสามโตพุ่นไม่ได้อีกตัวหนึงอ่านมันลื่นอ่าน
โอ้ยเป็ด อ้าย
อ่านอ่าน
กำในมือแล้วก็ยังปล่อยไป
มันลื่นเลย
นี่น้องคุณ
น้องคิดตุ่ม
หากระตากระตา
หัวปลุกปลิกนะ
ในหนองที่ต้มได้หลาย
มันหยัง
นี่เดี๋ยวหัวมันลูกลีอยู่ดีแต่ที่นะ
ไม่เห็น
มันมุดลงระบาดได้
น่าจะ
ไปหาต่อทางนี้ครับ
เดินเบาๆโอเคเห็นกบพี่น้อง
เพื่อเจ้าไปพ่อ
จะปาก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 พอเห็นกบ
อืม
เป็นไงอู้อู้อ้าวบอกเห็นเร็วเร็วเร็วบอกเห็นโดดลงเลยเร็วเร็ว
กูก็มีเอาเลย
หนู นี่นี่บอกเห็นเอานี่ไปเอานี่ไปนี่บอกเห็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ไม่
แล้วมันก็ไม่
มันไปทางไหน
เอ้า นึกว่ากบ
เป็นกบ
หืม หนูน้อง
เห็นถึงว่าแล้วคือว่าตัวเท่าแมว
เอานี่แม่เอานี่แม่
จม
อันนี้บอกให้มันขึ้นเร็ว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 เอานี่แม่เอานี่แม่โอเค
เดี๋ยวถ้ามันเมื่อยแล้ว
แล้วน้องอันดาระวังตกน้ำลูก
ร้องก็ได้
อันนี้บอกให้มันขึ้นหาพอดี
ตีดื้อ
มันมืดนะ
คนกับสิตกวันนี้
โอ้ย
เอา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 มันขึ้นฝั่งพุ่นแล้วบอกโอเคนี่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 หนูพี่น้องหนู หนูใหญ่
เฮ้ย
โอ้ยกับลื่นดิ
โอ้ นี่แหละ
มันกินหยังเป็นอาหาร
นี่บอกเคนโอ้ตัวบักใหญ่เลยหนู หนูอย่างนี้หนูพุก เอาคักๆเลยนะ
ให้มันอยู่ตรงนี้เมื่อกี้นี่นั่นน่ะ
ให้ได้ให้ได้บอกเคน
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะจมน้ำ
พี่น้องมันลอยน้ำอยู่
ขึ้นแล้ว
มันลอย
เดี๋ยว น้องเห็นปะ เหนื่อย
โอ้ยมานคัก
คนตีก็เหนื่อย
เหนื่อยกว่าหนูก็คนตีเนี่ยเรา
นึกว่ากบ เอานี่แม่ ตีมันละ
เดี๋ยวมันมันจะจม
บ่จมดอก
นั่นน่ะ
ฮะดิ
เดี๋ยวมันก็อืด
มันเมื่อยแล้วเห็นปะ
มันเมื่อยบ่เคนก็เมื่อย เอารถ
จมอือ
นั่นน่ะ
เปียก
เฮ้ยเดี๋ยวมันก็ขึ้นมา
มันจมไปดิ่งพระสุธาละ
อ๋อนี่นี่เลยเนาะ
ให้ลงงมเอาพี่น้องวันนี้ มันบูฟูมันจมน้ำไปแล้วแย่งพ่อปะลูก
ในช่วงไหน
แถวๆนี้แหละ
ตรงนี้
มันตายแล้วแหละ
มันตายนะ
โอเค ตีสัก
น้ำกระเด็นหอดดา
สิบนาทีได้แล้วจ้ะตอนนี้ ผ่านไป
มันไปใส่กันละจมอยู่ช่วงไหน
ตีตอนแถวนี้แหละ
แถวนี้บ่
แมนหาเบิ้งมันอยู่ในเคมสักที่แหละ
และเปียกใกล้ๆนี่แหละ
เจอแล้วบอก
โอ้ยบ่แม่น
อืม
หนูตัวบักใหญ่
แม่น
นี่ทางอื่นน้ำเด้อเผื่อมันลักขึ้น
มันคือสลัดแท้
มันบ่ได้มาทางนี้นะแม่นบ่
แม่น
ฮอดพี่บ่บ่ฮอดพ่อตีแสนดา
พอดีนี่พอดีตรงนี้ตรงนี้
เจอแล้วบอกเผื่อมันขึ้นแคม
อืมรอดชีวิตได้ยังไงอุ๊ย
ปลา
เอา
ฮะมันเป็นนารูโตะมันหายตัวได้
เอา
ก็บ่เห็นไปทางไหนนะบ่เห็นโผล่เลยเนาะเจอบ่
อืม
เข้มๆดิ
พ่อตีช่วงนี้
นี่ ตีอยู่นี่แหละ
ที่ส่วน
โอ้ยอยู่นี่เจอแล้ว
อ้าว
อันดี
เฮ้ย
อันดี โอ้
ตัวก็แมวไปละ
ตัวเท่าแมวอีหลีได้เลย
หางยาวยาว
ขึ้นมาขึ้นมา
หางไปตะกินสุดละสวัสดีดอลล่า
ขึ้นได้ปะขึ้นนะโพด
ตัวฉันเขียนพ่อเลย
มาก
ใหญ่อีหลีใส่ขวดโคกน้อยค่ะเมื่อกี้นี่ น้อยถนัดตาเลยดู
เขียวเหลืองเด้อไปเป็นเขียวเด้อ
นั่น
คนละไส้กันเลยกับขวดโคก
อืมเป็นไงแบบนี้
น่ะ
อ่า
น่าถามพ่อใส่ขวดโคกด้วยวะนะ
เบิ้งเขียดน้อยค่ะ นี่จับเขียดน้อยพอได้หนูพี่น้อง
ในแนวเซฟ
สิไป ไปจับ
พอตรง
สิไปจับเพิ่มอยู่เลยจ้ะเขียดน้อยนี่กะ
หางมันเท่านิ้วโป้ง
สิได้
หางมันเป็นตะเสียบเนาะ
นะ
หางมันเท่านิ้วโป้งเลยไอ้การ
แต่ว่าเปียก คนเขาเปียก
อย่าง
จะลอย
ไปเดี๋ยวพาพี่น้องไปจับเขียดน้อยเติมอีกมาเบิ่งกันว่าใช่หน่อยได้หลาย แต่ที่แน่ๆเขาก็ได้แนวกินแล้วจ้าพี่ดิตัวเท่าแมวนี่
จะทำแมวเลย
หนูก็ได้
ตัวไทยญี่ปุ่นเลย
โอ้ย
หนูอันนี้ด้วยจ้ะบ่อนเนี่ยหันบ่อนที่มาสวนทุเรียนเนาะ
จ้า
บ่อนที่เบาเคน กับลูกหลานพากันมาเอาปลาเมื่อจ้ะนี่ดิ
มาแล้ว ในคลองนี่แหละ
จ้ะคือหนูนี่
หนูพุก
หนูพุกเลยกะอยากบอกว่าหนูบ่อนที่เบาเคนสติ๊กหาอยู่หากินไม่ใช่อยู่ตามสวนเด้อจ้ะมันสะอาดแน่นอนเนาะ
นี่
จะมีพี่น้องบางคน
บ่เข้าใจเนาะ
จ้าแต่ว่า
มันอร่อยมาก
เพิ่นเพิ่นเพิ่นว่า
มันอร่อยเลย
กินข้าวหนูอะนะอื้อหือมันมันแซ่บพี่น้องอาหารการกินเด้อจ้ะไปเดี๋ยวเราไปหาจับเขตกันต่อจ้ามาเบิ่งกันได้เพิ่มหน่อยเพิ่มหลายซำได้
พี่น้องโอ้โหลูกน้องก็ประทานนอนด้านี่นี่อีกตัวหนึ่ง
นี่เลย
แมป
แมปไปกินนี่ปั๊บอันนี้แมปล่ะ
มันเด เอาไปใส่ขวดน้ำสติ๊ก
สองตัว
สองตัว
มันออกมาแล้วมันคือ
มับ อันนี้ตัวนี้
อืมใส่ขวดน้ำ
หึไปแล้วบ่ไปแล้ว
อะ มา
ถึงว่ามันเต้นถือมือสติ๊ก
มึบอืมได้หลายอยู่พี่น้อง ออกมาล่าเขียดกระป๋อง
ว่าสติ๊กเอิ้นเขียดกระป๋องได้พี่น้องอันนี้
เขียดกระป๋องอืม
เขียดน้อยเนี่ยเอิ้นเขียดกระป๋อง
เพราะมันน้อย
เฮ็ดหยังนี่
ฮะ
ฮ้อนอืมเป็นขี้ฮ้อน
ฮะมันบริน มัน
พาออกมาหาอยู่หากินนำ
มันคือเสื้อกันหนาวเป็น
ไม่อยากให้อยู่คนเดียวนำเลยเนาะ
จ้า
ไม่กล้าอยู่คนเดียวบวกกับพามาเรียนรู้ วิธีจับเขียดน้อย
อืม
วิธีตีหนู
ตอนแรกนึกว่ากบกบกบนะ
กบตัวไงคะแมวผม
กบสั่งตัวเท่าแมว
ตักแล้ว
นักกระถาม
ตอนแรกว่า ไม่ไม่แม่เห็นกบนะ
นี่นักกระถามกบกบมาใส่ขวดท่านเดียวเหรอคะท่านได้เอาไปใส่ใส่นะ
บาดแล้วโมเมนต์
หนู
แมว
หนูพุก
แมวบ่มีหาง เอ๊ะหางมีขน
โอ้ตัวนี้ออกมาแล้วนะ
ยัง
เขียดโม่ตัวใหญ่ตัวนี้สติ๊ก
เอาไหมเอาไหม
เอามาเดี๋ยวบ่เคนปถนัดอีก
ใส่มามาเสร็จแล้วแม่โซ่ฝีมือเอง
เด้
หุย
ยังบ่เห็นเลย
มันมีลายด้วย
นั่นน่ะ
เด้ตัวเท่ากบปุ๊
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
อันน่า
อ่าน มันรักแล้ว
มันรักแล้วอะ
มันรักแล้วคือมัน
ถางป่าถิ่มเลย
มันฉลาดแล้ว
มันเรียนรู้มา
มันรีบไปใส่แล้ว
มันเคยไปเรียนภาษา
ไปหาตัวใหม่กันครับ
เคยไปเรียนพระมา มันได้รู้ว่าการป้องกันตัวคือ
พากันเดินหามาเรื่อยๆพี่น้อง
โอ้เขียนไม่คิดว่า
โอ้
อืม
ต่อยต่อยต่อย
ร้อยแปด
บ่ทันนะ
สองร้อยเลย บิดเกิน
บ่ทันบ่ทันที่ได้ได้พอ
นี่ดี
อืม พอได้อยู่ได้กินอยู่เนาะ
ได้อ่อมนึงอยู่
ได้ออบนึงอยู่
เพราะว่าสติ๊กมีกบอยู่หนึ่งตัว ที่บอกเคนวันเหได้แต่มือผู้ยังไม่ได้กินสิเอาไปแกงอ่อมใส่นั่นแหละ
จ้า
ใส่หนูเฮา
อื
หนูตัวบิ๊กบึ้ม
มดาถือดู
อะ
พะนะ
ป๊
ตัวเท่าแมวอยู่
นักขนาด
อด
อื้อหือหมานคักเนาะมันบักใหญ่พู
อีปุดยังเบากว่าซ้ำ
ใหญ่ใหญ่เดี๋ยวที่ทำหนูหันให้อันดากินมื้ออื่นเนาะให้กินเลิกเรียนของเซฟๆพี่น้องอืม
หมาน เอ้ยบ่ได้นี่อ่อมนึงเขียดน้อยอ่อมนึงนี่
กระปิ้งหนึ่งอืม
สุดยอด
โอ้เพิ่นขายในฟาร์มมาเพลงเด้อ
โลละสองร้อย
โลละสองร้อยขีดละยี่สิบเบอร์
โมเมนโตนี่ก็แปะโลละบอก
พุ่นแหละสติ๊กอืมหมานคือเก้าครับบัดนี้กสิพาสติ๊กกับน้องอันดาเมือแล้วมื้อนี้
จ้า
พาลูกออกมาเรียนรู้ใช้ชีวิตหาอยู่หากิน
จ้า
ยามแรงยามเอาครับ คลิปนี้ก็ขอฝากเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับ
ง่วงอะ
แล้วพบกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า